ตึกตึกตักตักความรู้สึกที่ทั้งอยากหนีแล้วก็อยากอยู่ด้วยมันคืออะไรกันนะ ANIMIGHT CUTSLE กลับมาอีกครั้งกับ Skip and Loafer จังหวะวัยรุ่นว้าวุ่นหัวใจ เราเดินทางมาถึง episode ที่ หก แล้วนะคะ ถ้าทุกคนพร้อมกันแล้ว ไปรับฟังกันเลยค่ะ เริ่มต้นมามิสมิจังกำลัง call FaceTime กับฟูมิจังอยู่นะคะ จะเห็นได้ว่าเมืองบ้านเกิดของมิสมิจังนั้นอากาศดีมาก ในขณะที่โตเกียวฝนตกไม่หยุดเลย นี่มิสมิจัง ฉันมีอะไรจะบอกนะ จู่ๆฟูมิจังก็พูดขึ้นมาด้วยท่าทีเขินอาย ฉันน่ะ มีคนที่ชอบแล้ว อือฮือนางเอกเรานี่ถึงกับนมพุ่งเลยนะคะ ขณะทางที่ไปโรงเรียน ฝนก็ยังไม่หยุดตกเลย มิสมิจังแอบคิดว่าฟูมิจังมีความรักรู้สึกเหงาชะมัด แต่พวกเราก็อายุเยอะขนาดนี้แล้วเนาะ ฟูมิจังเล่าให้ฟังว่าเขาอยู่ชมรมเทนนิสเหมือนกัน แล้วก็เป็นคนตลกมาก มิสมิจังไม่เข้าใจเลยถามว่า ฟูมิจัง ความรักเนี่ยมันเป็นยังไงเหรอ ฟูมิจังก็เลยเล่าว่าสำหรับฉันแล้วมันรู้สึกอยู่ด้วยและสนุก จู่ๆสายตาก็มองไปที่เขา คิดและเฝ้ารอที่อยากจะเจอ แต่บางทีก็รู้สึกตื่นเต้นจนอยากจะหนีไปให้ไกลๆ อยากอยู่ด้วยแต่ก็อยากหนีงั้นเหรอ อยากพูดด้วยแต่กลับพูดไม่ออก มิสมิจังไม่เข้าใจเลยทำไมการมีความรักมันถึงยุ่งยากจัง เธอคิดว่าสักวันถ้ามีความรักบ้างจะเป็นยังไงบ้างนะ ไปถึงโรงเรียนแล้วถามน้องแว่นกับน้องคนสวยดีกว่า แต่ระหว่างที่เดินคิดไปก็มีผู้ชายสองคนพูดขึ้นมาว่า
วันนี้เป็นวันที่แจกข้อสอบปลายภาคนี่นะ
ไม่ใช่ ตอนนี้ไม่ใช่เวลามาคิดเรื่องนี้ เพราะอีกสองอาทิตย์จะสอบปลายภาคแล้วนี่ โรงเรียนเคร่งครัดมากเลย ขนาดกิจกรรมยังไม่ให้จัด และห้ามเข้าห้องพักครูเด็ดขาด
ไฟอันเร่าร้อนของนางเอกลุกโชนขึ้นมาอีกครั้ง ฉันจะต้องสอบได้ที่หลักหน่วยให้ได้เลย
แต่พอคุณครูเช็คชื่อ นางเอกก็เพิ่งรู้ว่าชิมะคุงไม่มา เพราะวันนี้เขาเป็นหวัด ถึงเวลาพักน้องคนสวยก็หน้าไม่ดีเลยนะคะ ซีดใหญ่เลย น้องแว่นก็กังวลไม่แพ้กัน เพราะเนื้อหาในการสอบมันเยอะมากเลย มีแต่นางเอกนี่แหละที่หน้าโคตรมั่นใจเลย น้องบอกว่าสำหรับฉันที่จะเข้ามหาลัยการสอบปลายภาคถือเป็นเรื่องปกติมาก น้องแว่นนี่มันไส้เลยนะคะ มันไส้เหมือนกัน <laughs> พูดไปพูดมามิสมิจังก็คิดถึงชิมะคุงขึ้นมา เขาเป็นหวัดตอนนี้จะไม่รู้แนวข้อสอบหรือเปล่านะนางเอกเลยทักไปถามพระเอก แต่ชิมะคุงตอบกลับมาไวมากเลย แถมยังดูร่าเริงไม่เป็นหวัดเลยสักนิด พระเอกบอกว่าจริง ๆ แล้วตื่นสายนานเลยไม่ไปโรงเรียน โอ้โหรายนี้ก็โคตรชิวเลยนะคะนางเอกเลยกังวลมากว่าพระเอกจะไม่ชอบโรงเรียนหรือเปล่า เลยมาปรึกษามุคาอิคุงที่เป็นเพื่อนพระเอก ซึ่งเขาก็บอกว่าซาสึเกะก็เป็นแบบนี้แหละ เป็นแบบนี้ตั้งแต่มต้นแล้ว ถึงจะไม่เคยเบี้ยวนัดใคร แต่ถ้าไม่ทำให้ใครเดือดร้อนก็มักจะโดดหรือหายไปตลอด จริงด้วยสินะ วันประถมนิเทศชิมะคุงก็ดูไม่เร่งรีบอะไร พอเห็นนางเอกถามเรื่องชิมะคุง ผู้หญิงในห้องก็มารุมมุคาอิคุงใหญ่เลย พวกนั้นถามว่าจริงไหมที่พระเอกเป็นเสือผู้หญิงคบและทิ้งบ่อยๆ แล้วก็ชอบเที่ยวกลางคืนด้วย ซึ่งในหัวมิสมิจัง ชิมะคุงนี่เหมือนยังกี้เลยนะคะ น้องดูหนังมากเกินไปหรือเปล่าเนี่ย ทีแรกนางเอกก็คิดว่าจะฟังหูไว้หู แต่ว่าชิมะคุงก็ปรากฏตัวขึ้นพร้อมเสียงมอเตอร์ไซค์พอนางเอกเดินไปหาเขาก็ส่งใบลาออกมาให้ แล้วก็ขับหนีไปเลย ชิมะคุง
อ้าวแต่สรุปเป็นแค่ฝันนะคะ วันนี้ชิมะคุงก็ไม่มาอีกแล้วทำให้นางเอกเริ่มกังวลว่าเขามาสายสองวันแล้วนะ มีปัญหาอะไรหรือไม่ยอมบอกหรือเปล่า ขณะที่กำลังคิดมากอยู่นั้นชิมะคุงก็โผล่มา เขาบอกกับเพื่อนว่าความดันตกนิดหน่อยเลยมึนหัวนะพอหันมาทางนางเอกมิซิมิจังก็เมินเฉยเลย ถึงช่วงเลิกเรียน คุณครูก็เรียกตัวแทนนักเรียนมาช่วยกันเย็บเอกสารแจกเพื่อนพรุ่งนี้ให้หน่อย พระเอกกับนางเอกเลยต้องอยู่ด้วยกันหลังเลิกเรียนสองคน หลังจากที่เงียบอยู่นาน พระเอกก็เริ่มถามขึ้นมาว่า มิซิมิจังโกรธอะไรฉันงั้นเหรอ นางเอกก็ตอบตะกุกตะกักนะคะว่าไม่ แต่สุดท้ายก็ถามชิมะคุงไปว่านายลาเรียนเพราะขี้เกียจงั้นเหรอ พระเอกก็เลยบอกว่าฝนมันตกนะอากาศดีก็เลยขี้เกียจมาเรียน มิซึมิจังเลยบอกว่าการสอบมันสำคัญมากนะ แต่ชิมะคุงก็ยังดูชิลอยู่นะคะ เขาบอกว่าขอแค่เรียนให้จบก็พอ แต่นางเอกก็ยังค้านว่ามันสำคัญมากนะ พอเห็นแบบนี้มิซึมิจังยิ่งกลัวว่าฝันที่ชิมะคุงจะเป็นนักเลงจะเป็นจริงขึ้นมา
เจ้าตัวเลยเผยขึ้นเสียไปว่ามันไม่ดีรู้ไหมที่ทำส่งส่งถูกพูดถึงว่าเป็นคนชอบเที่ยวกลางคืนคงไม่ชอบไม่ใช่เหรอ
ชิมะคุงตกใจมาก เขาถามนางเอกว่าไปได้ยินจากใครมา
มิซึมิจังแค่บอกว่าได้ยินมานะแต่ที่สำคัญอยากให้ชิมะคุงจริงจังกับการสอบปลายภาค ซึ่งพระเอกก็ตอบกลับด้วยน้ำเสียงเรียบเฉยว่ามันสำคัญสำหรับมิซึมิจังไม่ใช่เหรอ ซึ่งทำให้มิซึมิจังนึกถึงคำพูดของตัวเองในวันประถมนิเทศ พอชิมะคุงรู้ตัวว่าพูดแรงไปก็พยายามขอโทษ แต่ดูเหมือนนางเอกจะร้องไห้แล้วนะคะ จังหวะเดียวกันที่งานเสร็จนางเอกเลยอาสาเอางานไปส่งอาจารย์ แล้วก็วิ่งหนีออกไป ส่วนพระเอกก็เริ่มรู้สึกผิดขึ้นมา เราพูดอย่างนี้ไปได้ยังไงกันนะ ตัดมาที่นางเอกที่ห้อง พอคิดถึงเรื่องนั้นมิซึมิจังก็ไม่มีสมาธิอ่านหนังสือเลย ชิมะคุงยังแค้นเรื่องวันประถมนิเทศอยู่แน่ๆเลย ปกติเห็นเป็นผู้ฟังที่ดี แต่เขาก็ไม่ชอบให้คนอื่นมายุ่งเรื่องส่วนตัวสินะ หรือว่าพูดแบบนั้นก็แค่บังเอิญ จริงๆ แล้วชิมะคุงอาจจะไม่มีเจตนาร้ายก็ได้ พอคิดอย่างนั้นนางเอกก็เริ่มมีสมาธิในการอ่านหนังสือมากขึ้น ตัดมาทางชิมะคุง เขาก็ดูกังวลใจไม่แพ้มิซึมิจังเลย เลยมาคลุกตัวอยู่หอเพื่อนที่ชื่อว่าคริส คริสก็งงว่าพระเอกจะมาปรึกษาอะไรตอนนี้เขาอ่านหนังสือสอบอยู่นะ พระเอกบอกว่าเผลอพูดไม่ดีกับเพื่อนผู้หญิงที่สนิทไปนะ คริสเลยสงสัย เพราะพระเอกปกติสามารถแห่ได้น้ำไหลไฟดับแท้ๆ พระเอกเลยบอกว่าอาจเป็นเพราะสนิทด้วยเลยไม่อยากโกหกไปนะ สุดท้ายพระเอกก็เลือกที่จะปล่อยผ่านแล้วก็ลาเพื่อนกลับบ้านไป เช้าวันรุ่งขึ้น แน่นอนว่าน้องนางเอกไม่มีสมาธิในการอ่านหนังสือเลย แล้วก็นอนไม่หลับด้วย
เอาเถอะนะถ้าเจอหน้าชิมะคุงตอนเช้าก็แค่พูดอรุณสวัสดิ์แล้วก็ยิ้มอย่างสดใสก็พอไม่ต้องคิดมาก แต่พอเจอเขาเข้าจริงๆ ก็ทำหน้าดูทำหน้าสิ ขนาดพระเอกยังคิดว่ามิซึมิจังเนี่ยโกรธแน่ๆโกรธสุดๆไปเลย น้องพยายามคุยกับพระเอกแต่ก็กล้ากลัวทำให้พระเอกเป็นคนเปิดบทสนทนาเองว่าวันนี้อากาศดีเนาะทีแรกนางเอกก็ร่าเริงขึ้น แต่คุยไปคุยมาบทสนทนาก็จบง่ายๆซะงั้น น้องนางเอกเนี่ยรู้สึกว่าห่างเหินกับพระเอกมากเลย แต่ถึงอย่างนั้นน้องนางเอกก็แอบมองพระเอกทั้งวันด้วยความกังวลเลย จนน้องผมแดงถามขึ้นมาว่าทะเลาะกันเหรอ นางเอกเลยแถตะกุกตะกักว่าทะเลาะกับใคร แต่สุดท้ายน้องก็เริ่มถามน้องผมแดงว่า นี่ไม่ใช่เรื่องของฉันนะ แต่เป็นเรื่องของเพื่อนฉันอีกทีนะ คือว่าเพื่อนฉันเผลอพูดแรงกับเพื่อนสนิทโดยที่ไม่ได้ตั้งใจนะ โอ๊ยน้อง มองจากดาวอังคารก็รู้ว่าเป็นเรื่องของตัวเอง น้องผมแดงเลยถามว่าเผลอพูดอะไรที่อีกฝ่ายไม่ชอบหรือเปล่า มิสมิจังคิดว่าที่เธอพูดไปเพราะเป็นห่วงที่ชิมะคุงลามั่วซั่วต่างหาก ฉันอุตส่าห์เป็นห่วงแท้ๆน้องเลยตอบว่าไม่ แค่พูดเตือนเฉยๆ น้องผมแดงเลยบอกว่า ถ้างั้นก็ไม่จำเป็นต้องขอโทษ พูดเรื่องที่อยากพูด มั่นใจในตัวเองเข้าไว้ ซึ่งดูเหมือนนางเอกก็จะไม่เข้าใจนะคะว่ามันคือยังไง แต่พอเลิกเรียน มิซึมิจังก็ไม่หยุดคิดเรื่องนี้อยู่ดี พอมองไปที่เก้าอี้ของพระเอก จู่ๆขามันก็วิ่งออกไปหาชิมะคุงเอง มิซึมิจังบอกว่ามีเรื่องจะคุยด้วยนะ จากนั้นพวกเขาสองคนก็จะเดินไปที่ดาดฟ้ากันนะคะ แต่เดินยังไม่ถึงดาดฟ้า ชิมะคุงก็เปิดประเด็นก่อนว่า ถ้าเป็นเรื่องเมื่อวานที่ฉันพูดไปทำให้เสียใจก็ขอโทษนะ ฉันไม่ได้ตั้งใจ เขาบอกว่ามีธุระก่อนก็เลยจะรีบกลับบ้าน นางเอกก็เข้าใจนะคะ แต่มีอีกเรื่องที่อยากจะพูด มิซึมิจังบอกว่าอย่าขอโทษที่เตือนเรื่องสอบจนน่ารำคาญ แต่ถึงฉันจะจริงจังขนาดนั้น จริงๆแล้วพอชิมะคุงไม่มาโรงเรียนมันน่าเบื่อนะ เพราะฉะนั้นมาเถอะนะ พอพูดจบดูท่ามิซึมิจังจะเขินมากเลยขอตัวกลับก่อน แต่กลับถูกพระเอกคว้ามือเอาไว้ ก่อนจะปล่อยมือนางเอกด้วยความตกใจ แล้วเขาก็เริ่มพูดขึ้นมาว่า จริงๆ ช่วงนี้ฉันมักจะอยู่คนเดียวตลอด ข้าวเย็นก็แยกกันกิน บางทีก็ต้องไปค้างบ้านเพื่อนสมัยเด็กอยู่บ่อยๆ ตอนมสามก็เรียนพิเศษจนดึกดื่น เพราะฉะนั้นไม่น่ามีเรื่องอะไรให้นางเอกต้องเป็นห่วง ถึงจะติดนิสัยชอบโดดเรียนไปหน่อยก็เถอะ จริงๆ แล้วเรื่องที่ชิมะคุงไม่พอใจ ไม่ใช่เรื่องที่นางเอกจริงจังใส่เขา แต่เป็นเรื่องที่มิซึมิจังเชื่อว่าเขาเป็นเด็กเที่ยวกลางคืนต่างหากล่ะ นางเอกเลยบอกว่าอันนั้นได้ยินมาเฉยๆ เอาจริงๆชิมะคุงก็เริ่มชินกับเรื่องที่จริงบ้างไม่จริงบ้างแล้วล่ะ แต่ถึงอย่างนั้นชิมะคุงก็ไม่อยากให้นางเอกเชื่อคำพูดเหล่านั้น นางเอกสัญญาว่าทีหลังจะไม่ฟังและไม่เชื่อด้วย ขอโทษที่ไม่ได้คิดนะ จู่ๆพระเอกก็หัวเราะออกมา เขาบอกว่าไม่ได้คืนดีเล่นใหญ่แบบนี้ตั้งแต่สมัยประถมแล้ว เลยขำค้างเลย ส่วนมิซึมิจังก็หน้าแดงใหญ่เลย จู่ๆเธอก็รู้สึกแปลกๆ เหมือนหัวใจจะเต้นผิดจังหวะ รู้สึกอยากหนีไปจากจุดๆนี้ เหมือนที่ฟูมิจังพูดเปียบเลย นั่นเป็นเสียงหัวใจที่เต้นไม่หยุด ยิ่งชิมะคุงพูดว่าช่วยไม่ได้นะ เพราะฉันเพิ่งมีเพื่อนผู้หญิงจริงจังแบบนี้ก็ครั้งแรกนางเอกเนี่ยหน้าแดงใหญ่เลย โอ้ยมันชื่อคำว่าเพื่อน จากนั้นมิสมิจังก็เริ่มออกวิ่งก่อนจะโทรหาฟูมิ แล้วถามว่า เพื่อนเนี่ยมันรู้สึกแบบนั้นได้เหมือนกันใช่ไหม
ดูเหมือนมิซึมิจังจะเริ่มมีใจให้ชิมาคุงเข้าซะแล้วทำยังไงดีล่ะ เรื่องจะเป็นยังไงต่อนนั้น ติดตามได้ใน episode หน้านะคะ เป็นยังไงกันบ้างคะ กับการสรุป Skip and Loafer episode ที่ หก เราหายไปหลายวัน คิดถึงทุกคนจะแย่แล้ว อย่าลืมคอมเมนต์มาพูดคุยกันด้วยนะ และอย่าลืมกดไลค์กดแชร์ช่องทางของ Cut Life Family ด้วยนะคะ เจอกันคลิปหน้า สวัสดีค่ะ